The President เพชรเกษมบางแคนะครับ ห้องนี้จะเป็นสองห้องนอนนะครับ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ไซส์อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ตารางเมตร เป็นห้องใหม่นะครับ ห้องนี้ไม่เคยพักอาศัยนะครับ ไม่เคยอยู่เลยนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ สอง เอ่อ หนึ่งห้องน้ำ สองห้องนอน ระเบียงหันไปทางทิศใต้ เข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ มีเตาไฟฟ้านะครับ มีที่ดูดควันนะครับ ก็จะเป็นห้องเปล่านะครับ แต่ว่ามีแอร์ให้ นี่จะเป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้ระเบียงนะครับ ก็หันไปทาง The Mall นะครับ ติด The Mall บางแคสามารถเดินได้ อีกห้องหนึ่งก็มีแอร์เหมือนกันนะครับ เป็นห้องเปล่าติดวอลเปเปอร์ให้เรียบร้อย ตรง ตรงนี้ติดทางเส้นกาญจนานะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับ ขอบคุณครับ